สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา สิบ บาทในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากเลยนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ หากใครมีห้ามไปขายให้กับนักสะสมท่านอื่นในราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ย้ำนะครับ ห้ามไปขายให้กับนักสะสมท่านอื่นในราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ และก็ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ หากใครมีนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเนื้อหาที่ผมให้ความรู้ไปเป็นมาแบบไหนนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ก็คือภาพของเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีลักษณะดังภาพนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบพระเศียรเล็กอยู่นะครับ ถ้าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากมากเลยนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ผมอิงจากประสบการณ์ที่ผมได้หาเองนะครับ ผมหามา แปด ปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะหายากมากในระบบหมุนเวียนนะครับ หลายๆท่านก็คงจะคิดอย่างผมนะครับ ว่าหายากมากนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยสอหาด้วยตนเองในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าหายากขนาดนี้ราคานั้นไม่ถึงเหรียญละ หนึ่งแสนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดหลายท่านนะครับ ว่าหายากขนาดนี้ราคาต้องเหรียญละ หนึ่งแสนแน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ราคานั้นอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท จนไปถึง สองร้อย บาทนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้าสภาพงดงามราคาก็อาจจะขยับขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงกันนะครับ แต่ว่าหากท่านมีอยู่นั้นจะไปขายให้กับนักสะสมท่านอื่นในราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนั้นไม่มีใครซื้อท่านแน่นอนนะครับ แต่ว่าหากเพื่อนๆมีนะครับ ผมก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับ ตั้งแต่ราคา ห้าสิบ บาทไปจนถึง สองร้อย บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ หากใครมีก็สามารถส่งรูปมาสอบถามได้นะครับ ผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ และก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ผมได้บอกว่าหากใครมีเหรียญสิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ห้ามไปขายให้กับนักสะสมท่านอื่นในราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาท ก็เพราะว่าไม่มีใครซื้อท่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ดังที่ผมได้แจ้งไปนะครับ แต่ถ้าว่าใครมีผมก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับ ตามราคาที่ผมได้พูดไปนะครับ ห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ